แดดร่มลมตก มาดูความสุขของวัวกันครับ มาดูความสุขของวัวกัน ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตก ดูพัฒนาการของลูกสาวแบดด็อกครับตัวนี้ ลูกสาวแบดด็อก เป็นเลือดร้อยครับ เป็นลูกสาวเป็นวัวสาวเลือดร้อย แล้วก็ดูเด็กๆครับลูกผสม เป็นลูกผสมเฟรมใหญ่ ครับก่อนที่เรา จะมาคุยเรื่องเสาครับที่มีเพื่อนๆหลายคนสนใจมาชมน้องๆกันก่อนครับ มาชมน้องๆเรียกพลังใจครับเรียกพลังใจ วัวสวยวัวแดงนี่ทำให้คนเลี้ยงมีความสุข มีกำลังใจครับ มีกำลังใจที่จะหาของดีๆหาหญ้าสดๆครับเกี่ยวหญ้า แม้แต่หาซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงครับถ้าวัวแดงๆสวยๆแม่นี้ก็เลือดร้อยครับ <laughs> ใหญ่มากๆครับแม่นี้ ครับก็เป็นความสุขของเด็กๆครับในคอก เด็กในฟาร์มครับ เห็นไหมครับว่า ความสุขของเกษตรกรครับความสุขของคนเลี้ยงวัว ก็คือเห็นวัวกินอิ่มนอนหลับครับ นอนสบายครับซึ่งวัวจะมีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์ ก็ต้องกินดีอยู่ดีครับ <laughs> อยู่ดีก็คือเขาอยู่รวมกันเป็นฝูงครับ เขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูงแบ่งทุกข์แบ่งสุขเย็นๆก็มานอนพักผ่อนสบายๆอย่าเลี้ยงเดี่ยวครับแนะนำเลยว่าการเลี้ยงวัวนั้น อย่าไปขังเลี้ยงเดี่ยวเราปล่อยเลยครับ เราปล่อยเลย ปล่อยเขาอยู่รวมกันเป็นฝูงครับ เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข จะทำให้เราวัวเรามีสุขภาพที่ดี ครับวัวออกใหม่ก็จะกลับสัตว์ไวผสมไว ที่สำคัญก็หาพ่อคุมฝูงไว้สักตัวหนึ่งครับ เอาไว้กระตุ้น เอาไว้กระตุ้นเอาไว้เช็คครับเอาไว้คุมฝูง ทีนี้เราเดี๋ยวมาดูกันครับจากที่เรา เกริ่นนำครับดูพัฒนาการของเด็กๆครับแต่ละตัว ครับพัฒนาการของเด็กแต่ละตัวเห็นแล้ว อยากจะดูอีกครับอันนี้ก็เพิ่งทำเขาไป ลูกสาวแบดด็อกสวยจริงๆครับวัวเลือดร้อยนี่ เนื้อหนังนี่บอกได้เลยว่ามาเร็วครับมาเร็ว สวยมากๆครับสวยจริงๆลูกผสมก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าแต่เลือดร้อยเดี๋ยวดูลูกผสมกัน ดูลูกผสมแต่ละตัวครับดูลูกผสมตัวนี้ก็ ลูกสาว แจ็คพอตร้อยล้านแหมลืมเลยครับ <laughs> ลูกนึกนานนิดนึงลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้าน ไอ้ตัวนี้เป็น พ่อนอกนะครับเห็นดำๆอย่างนี้ ลูกสาวของ JDH Mr. Manso 19/5 โอ้โหชื่อสรูเลย <laughs> ชื่อสรูเลย ไอ้ตัวนี้ก็ลูกชายแจ็คพอตร้อยล้านครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีลูกชายของเคฟ31อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะ ครับ หรือนอนที่ไหนครับ อ้าวแอบกินนมแล้วตัวนี้ แอบกินนมแล้วครับ <laughs> ครับแม่นี้เขาเคยเป็น lumpy skin ครับ ให้ท่านดู เป็นร่องรอยของ lumpy skin น่ากลัวมากครับ lumpy skin ผิวหนังที่ขาดเป็นแผลนี่ หายแล้วก็ยังมีร่องรอยของโรคอยู่ครับ เห็น ครับซึ่งบางตัวเป็นหนักนี่ ผิวหนังนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็น หลุมอุกกาบาตเลยครับเป็นหลุมอุกกาบาตเหมือนผิวโลกพระจันทร์ ทีนี้มาดูครับว่า จากที่มีความสุขความเพลิดเพลินกับวัว เดี๋ยวมาดูเสาครับวันนั้นมีเพื่อนๆหลายคนครับ สนใจลักษณะของ การทำเขาเรียกว่าทำคอกวัวครับ เสาครับเสาที่ใช้สำหรับ ปักแล้วก็วางแนวกั้นครับ ก็คือขอบข้างนั่นแหละครับขอบข้างของคอกวัวเรา ครับซึ่งจะให้ดูชัดๆนะครับว่า ครับที่เขานั้นจะใช้แบบนี้ครับเห็นไหมครับว่าเป็นเสาคอนกรีต ดูเต็มๆก่อน เป็นเสาคอนกรีตครับอาจจะหน้า5หรือหน้า6ก็ได้ครับ แต่ ชุดนี้เป็นเสาหน้า6เพราะว่ามีแบบอยู่แล้วครับ สั่งแบบมาหล่อเสาต้นโน้นครับ สั่งแบบมาหล่อเสาคอกวัวเสาหน้า6เสาหน้า6ครับ หน้า6นิ้ว ครับพอหล่อ เสาตัวคอกเสร็จ ว่างๆก็เรียกมาหล่อเสา ข้างคอกอีกครับ ก็ใส่หมวกนิดนึงครับเราสามารถเชื่อมได้ครับ ตัวหมวกที่ทำให้เสาเรา หัวแหลมอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเชื่อมหรือสั่งร้านเขาได้เลยครับ สั่งร้านที่เขาทำแบบ ให้เขาทำให้ได้เลย เขาจะมีประสบการณ์และมีเทคนิคว่า ให้ทำหมวกเสาหน้า6ให้ด้วยครับ ทำหมวกเสาหน้า6ให้ด้วยเขาก็จะทำให้เราครับถ้าเราสั่งที่ร้าน แบบเหล็กซึ่งปกติก็จะยาว8เมตรครับ ยาว 8 เมตร ซึ่งถ้าเกิดเรา หล่อเสา ตัวอาคารก็จะได้ครั้งหนึ่งก็ 2 ต้นครับ 2 ต้น แต่ถ้าเกิดเราหล่อเสาพวกนี้ครั้งหนึ่ง หล่อ 2 เมตรก็ได้ 4 ต้นครับ ชุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะหล่อได้ 4 ต้นต่อครั้ง ครับหล่อได้ 4 ต้นต่อครั้ง วางแผนให้ดีครับ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช้าๆก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นเราหล่อเสาก่อนครับ เรา หล่อเสาผสมปูนผูกเหล็ก ใช้เวลาไม่นานครับ หล่อเสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่น เช้าๆการเย็นเราก็หล่อไว้ ครับซึ่งเทคนิคการหล่อนอกจากผูกเหล็กเสร็จครับอ้าวจะเล่าให้เพื่อนฟัง ก็คือตัวรูนี่ครับซูมให้ดูชัดๆรูที่เราจะสอดแป๊บครับ เราทำไว้เลยครับ เราทำไว้เลยเราไม่ต้องมาเชื่อมต่อ พอ เราหล่อเสร็จ เราก็สามารถที่จะยิงแป๊บเป็นแนวยาวได้เลยครับเห็นไหมครับเรายิงแนวยาวได้เลย ซึ่งจะแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักรับแรงกระแทกได้อย่างดีครับ ซึ่งตัวรูนี้เราก็ให้มันใหญ่กว่าให้เขาใหญ่กว่าแป๊บที่เราจะมาสอด อย่างเราจะใช้แป๊บสอดนิ้วครึ่ง เราก็ใช้แป๊บ2นิ้วครับ เราใช้แป๊บ2นิ้วได้เลยสอดทำรูตัวนี้ ทำให้เราสอดง่ายแนะนำใช้เหล็กครับ แนะนำให้เพื่อนๆใช้เหล็กเลย ถ้าเราอยากจะให้เขาฟิกไม่ขยับเลยเชื่อมเลยครับ เราเชื่อมแป๊บติดกับเหล็กที่เป็นบล็อกเป็นรูเสาได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าทำให้คอกวัวเรานั้น แข็งแรงทนทานครับเพราะว่าวัวน้ำหนัก 500-600 โลเวลาเขาชนกัน ครับเวลามากระแทกข้างๆเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ ถ้าคอกเราไม่แข็งแรงจริงๆเอาไม่อยู่ครับสังเกตดูหลายๆท่านจะมีปัญหาครับ คอกวัวพังครับ เสา หรือแม้แต่คานที่อยู่ข้างๆหักก็มีครับหักก็มีก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ลองครับลองมาใช้เสาคอนกรีตตัวนี้ นอกจากจะแข็งแรงทนทาน วัวชนไม่ล้มกระแทกไม่ล้มครับไม่มีทางล้ม แล้วยังไม่ผุอีกอ้าวไม่ผุดูนะครับว่า เราฝังลงประมาณสัก50 เซน ครับซึ่งเสาเราสูง 2 เมตรเราฝัง50ก็เหลือเมตร50พอดี ครับตัวที่โผล่ขึ้นมาจากดินก็เมตร50ก็จะเป็นระยะที่ มีความเหมาะสมครับเห็นไหมครับว่าวัวเราสูงประมาณสัก140ไม่เกิน160ครับไม่มีทางกระโดดข้ามได้ สวยด้วยครับ <laughs> สวยด้วยซึ่งตอนหล่อก็ดูให้ดีครับเราเชื่อมเรามาร์กระยะดีๆใส่แป๊บที่เป็นรู ครับเอาไว้สอด วางให้ได้แนว ได้ดิ่งในฉากนิดนึงเวลาเรามาประกอบ ก็จะสวยครับ ลองทำแล้วจะเกิดประสบการณ์ครับลองทำดูท่านจะเกิด แนวคิดเกิดไอเดียเอง อาจจะลดเป็นเสาหน้า5ก็ได้ครับเป็นเสาหน้า5ครับหน้า5น่าจะเป็นไซส์ที่ต่ำสุดถ้าหน้า4จะเล็กไป เราจะใส่รูไม่ได้ เห็นไหมครับว่านี่คือ สาระดีๆครับที่มาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง เทคนิคการทำ คอกครับ ทำผนังคอก ก็คือฝาข้างคอกนั่นแหละครับ ซึ่งก็จะมีเสา แล้วก็มีราวเหล็ก ซึ่งราวเหล็กก็แนะนำเป็นแป๊บกาวไนท์ก็พอครับไม่ต้องถึงขั้นเป็นแป๊บประปา ซึ่งแป๊บประปานั้นเขาจะชุบหนา ครับซึ่งจะมีราคาแพงแพงมากครับถ้าเป็นแป๊บประปา เราใช้แป๊บกาวไนท์ก็พอ แป๊บนิ้วครึ่ง2นิ้วครับ ถ้าเกิดท่านทำประตูก็ใช้ แป๊บ2นิ้ว นะครับว่าตัวหลักประตู แป๊บ2นิ้วใส่บานพับ ถ้าจุดไหนที่รูแป๊บเราไม่ตรงครับเห็นไหมครับ เราเชื่อมได้ เราเชื่อมเหล็กรอบได้ครับแนะนำ เห็นไหมครับว่าเราเชื่อมเหล็กรอบเลย เราเชื่อมเหล็กรอบเลย แล้วก็ใส่บานพับตรงใส่บานพับแล้วก็เสริมเหล็กฉากสักหน่อยนึงครับ เสริมเหล็กฉากสักหน่อยนึงแล้วก็เชื่อมเพราะวัวเราน้ำหนักเยอะ ครับซึ่งการทำคอกวัวครับถ้าเราทำดีกับไม่ดี ใช้วัสดุเท่ากัน ท่านเชื่อไหมครับว่า ทำดีกับไม่ดีทำตรงหรือไม่ตรงทำเอียง ทำไม่เอียง ใช้วัสดุเท่ากันเผลอๆใช้เวลา เขาเรียกว่าทำไม่ดีเวลาเยอะกว่าครับต้องมาคอยแก้คอยเก็บ แต่ถ้าเกิดเราใช้เขาเรียกว่า มีความละเอียดในการทำหน่อยนึงครับตั้งแต่การวางแนวเสา วางให้ได้ระดับได้ดิ่ง ได้แนวดีๆ ก็จะทำให้เราเขาเรียกว่าคอกออกมาสวยนอกจากจะ แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักวัวได้ดี ก็ยังเขาเรียกว่าสวยงามเป็นเสน่ห์ กับดูทีไรก็มีความสุข เห็นไหมครับว่าขนาดแป๊บดูแป๊บเส้นนี้ วัวเราเนี่ยเวลาเขากระแทกกันขนาดแป๊บนี่ยังงอเลยครับตัวนี้ ยังงอยังโค้งเลย ครับเห็นไหมครับว่าระยะเสาก็ดูได้ครับเสานี้เราอาจจะระยะห่างประมาณสัก2.50 เมตรถึง3 เมตรได้เลยครับ <coughs> แต่ไม่ควรเกิน3 เมตรครับเขาจะห่างไปแป๊บเราจะอ่อน ระยะห่างของเสาก็ประมาณสัก2.50 เมตรกำลังดีครับ3 เมตรก็ได้ครับแต่ห่างไปหน่อยครับ เห็นไหมครับประตูนี่สำคัญครับ ประตูนี่ทำให้เราเขาเรียกมันจัดการได้ง่ายวัวเข้าออกได้ง่าย ไม่ต้องไปคอยระวัง ปิดเปิด นี่ครับคือเย็นๆครับ เย็นๆก็ถือว่ามาซ้ำครับเคยเล่าในคลิปก่อน ถึงการทำเสาทำคอก ก็มีเพื่อนหลายคนสนใจครับสนใจโทรมาสอบถามด้วยว่า การหล่อเสาแบบที่ทางคอกทำ ดูแล้วน่าแข็งแรง เพื่อนๆสอบถามมา ก็ว่ายืนยันได้เลยครับว่า เสาแบบนี้ครับ อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน บอกได้เลยครับว่าอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ครับไม่มีผุครับฝังดินก็ไม่ผุ ครับแล้วส่วนที่เป็นแป๊บเราก็ใส่รูอย่างนี้เห็นไหมครับ เราก็สอดได้เลย แต่ถ้าตรงไหนที่บังเอิญว่ารูไม่ตรงครับ <laughs> อาจจะด้วยเหตุผลกลใดก็ช่าง ก็ไม่ต้องตกใจครับ เราใช้เหล็กแบนเชื่อมอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เชื่อมเหล็กแบนรอบ อ้าวเชื่อมรอบอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็ได้เหมือนกัน ครับไม่ตรงรู อาจจะเพราะระดับเปลี่ยน เราก็แก้ไขได้ครับ แก้ไขได้ ครับ บรรยากาศดีจริงๆครับวันนี้ <laughs> มองเห็นพระอาทิตย์ช่วงเย็น ก็เป็นเสน่ห์ครับ เป็นเสน่ห์ของคอกวัวครับ เป็นเสน่ห์เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัว เย็นๆที่ได้เห็นพระอาทิตย์ครับ เห็นพระอาทิตย์ เห็นน้องๆ เห็นเด็กๆครับที่หลังจากกินอิ่ม พักผ่อน เห็นไหมครับว่า ฟังเสียงนก แล้วก็ดูแนวคอก แนวคอกนี้จะสวยเห็นดูครับถ่ายดู ครับการใช้เสาลดระดับ เพราะว่าลักษณะของการทำคอกจะถมดินครับ จุดที่วัวเรากินเรานอนเนี่ย เราจะถมดินให้สูงขึ้นนะครับสูงขึ้น ดูพักคอกจะเห็นครับ จะเป็นพักที่ยกระดับขึ้น ช่วงคอกที่เขากินเขานอนให้สูงสักหน่อยหนึ่งเวลาฝนตกน้ำไม่ไหลเข้า น้ำไม่ไหลเข้าไม่ชื้นไม่แฉะ แล้วช่วงฝนไม่ตกก็แห้งไวครับ เพราะว่าความชื้นขึ้นไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเขาสูงกว่า นี่ก็เป็น เทคนิคเป็นเสน่ห์ครับที่ถ่ายให้เพื่อนๆดู เอาไปปรับใช้ครับสวยเลยครับคอกอย่างนี้ สวยมีเสน่ห์ครับ เสานี่หล่อเองครับ เห็นไหมครับเสาแม้ทั้งเสาตัวอาคารเนี่ย ทางคอกนี่หล่อเอง หล่อแล้วก็เจาะรูเอาไว้ครับ เราไม่ต้องเชื่อมเลยเห็นไหมครับ เราไม่ต้องเชื่อมเลย เราสอดแป๊บทะลุเลย ทะลุเสาที่เป็นเสาแนวข้างๆ แล้วก็เสาตัวอาคาร ทะลุได้เลย ครับแล้วก็ใส่ เห็นไหมครับว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งเห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ย เราเอาใจวัวเราทุกรุ่นครับ ตั้งแต่วัวใหญ่วัวเด็ก ให้เขามีน้ำกินตลอด 24 ชั่วโมง <laughs> ตัวเล็กก็กินกระบะล่าง ตัวใหญ่ก็กินกระบะบน ใส่ระบบลูกลอยเอาไว้นี่ก็เป็นสิ่งที่เสริมให้เพื่อนได้ดูได้เห็น แดดสวยครับพระอาทิตย์ยามเย็น สวย ก็จะ ชมพาเพื่อนๆดู แนวข้อครับดูให้เกิดแนวคิดกับเอาไปปรับใช้ครับ ท่านมีไม้ก็ใช้เสาไม้ก็ได้แต่เกิด ท่านไหนที่อยากจะลองใช้เสาคอนกรีตอันนี้ก็เป็นทางเลือกครับ ว่าเราจะซื้อ แบบเหล็กมาหล่อเองครับ ซื้อแบบเหล็กมาหล่อเอง ก็จะทำให้เราเขาเรียกว่า อะไรก็ช่างที่เราทำเองครับ จะเกิดความสุขยิ่งเป็นผลงานของเรา เช้าๆครับตื่นขึ้นมา ผูกเหล็กหล่อเสาไว้สักหน่อยนึงวันละ4ต้นครับ ก่อนที่ไปทำอย่างอื่นวันหลังก็แกะ <laughs> ก็เป็นความสุข ครับ ช่วงนี้ก็อะไรๆก็แพงครับ หัวหารก็แพง ครับหัวหารนี่300-400แล้วครับตอนนี้400เกือบ400แล้วครับ400กว่าบาท สูง ครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำตาของเกษตรกรเราครับ ข้าวยากเขาเรียกว่าพวกวัสดุที่เป็นต้นทุนนี่แพงหมด แต่ว่าราคาวัว ราคาข้าวราคาของที่เป็นผลผลิตของเกษตรกร ราคาถูกครับบอกได้เลยว่าราคาถูก ไม่ได้ขึ้นตามน้ำมูกน้ำมันไม่ได้ขึ้นตามหัวอาหาร นี่ก็เป็นความทุกข์ครับ <laughs> เป็นความทุกข์ของ เกษตรกร นี่ครับว่า ความสุขยามเย็นครับดู ให้เพื่อนได้ดูครับได้สัมผัสความสุข ความสุขน้องๆครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงเป็นลูกชาย V8 เลือดร้อยครับ เลือดร้อย ผสมติดไปหลายตัวครับถ้า คือให้เขาทำหน้าที่คุมฝูงครับคอยจัดระเบียบวัวที่อยู่ในคอก <laughs> จัดระเบียบคุมฝูงไม่ให้เกะกะเกเรไม่ให้ทะเลาะวิวาทกัน ให้อยู่กันอย่างสมัครสมานสามัคคีครับคือหน้าที่ของเขา ก็ถือว่าได้ผลครับการใช้วัวคุมฝูงเนี่ยทำให้วัวเราอยู่รวมกันเป็นฝูงไม่ชนกัน ครับน่ารักครับวัวตัวนี้น่ารัก ขี้เล่นครับ เชื่อง เป็นวัวโบ๊ทครบเครื่องเหมือนพ่อเขาเลยครับ V8 เหมือนพ่อเขาเลย กีบหูดำ <laughs> สวย ครับคุมฝูงคอยกระตุ้นให้เด็กๆครับเด็กๆนั้นกับสัตว์วัยรวมถึงแม่ลูกอ่อนครับแม่ลูกอ่อนทั้งหลายเนี่ย วัวคุมฝูงนี่ก็จะทำหน้าที่พูดง่ายๆว่าคอยกระตุ้นคอยดมคอยเลีย ให้วัวกับสัตว์ไวครับได้ผสมไว ไม่ใช่ว่านอกจากเราจะดูแลดีบำรุงดีอาหารดีอย่างเดียวไม่พอนะครับ ไม่พอ ก็ต้องมีสิ่งกระตุ้นครับมีสิ่งกระตุ้นให้เร้าใจครับ <laughs> ก็เหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไปนั่นแหละครับคนเราด้วย ครับ <laughs> ต้องมีเขาเรียกว่า มีการกระตุ้น สวยครับ เห็นวัวชุดนี้แล้ว เป็นเสน่ห์จริงๆเป็นเสน่ห์ครับ ตาใหญ่ๆสวย ดูไม่เบื่อครับอย่างแม่เนี้ย เป็นวัวที่หนาครับหนามากๆครับตัวนี้ หนามากๆสวยค่อยหนา ผสมโวลันเทีย แยกเพศครับ2 2 4แยกเพศ ครับท้องน่าจะประมาณสัก6 เดือนครับ <laughs> ท้อง6 เดือน ครับ ดูตัดกับแสงอาทิตย์นี้สวยจริงๆครับวัว ครับทุกอย่าง อาหารก็แพง ก็ต้องเขาเรียกว่าบริหารจัดการให้ดีครับเราต้องบริหารจัดการให้ดีแปลงหญ้า สำคัญครับฟาง เกษตรกรจะต้องบริหารจัดการให้ดี ในช่วงที่เขาเรียกว่า ภาวะสงครามครับ สงครามก็นำ มาซึ่งเขาเรียกว่าหลายๆอย่างมูลค่าสูงขึ้นแพงขึ้น ก็ทำให้เราเดือดร้อนไปด้วย ครับเดือดร้อนไปด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ใช้สิ่งที่เรามีครับแปลงหญ้าอาหารต่างๆพวกนี้ สิ่งไหนที่เราลดได้เสริมได้ก็เสริม ที่นี่ทำหมดครับนอกจากเลี้ยงวัวเนี่ย ก็ต้องมี เขาเรียกว่ามีส่วนอื่นเสริมครับเป็นอาหารในครัวเรือนที่นี่เลี้ยงไก่งวงครับ เลี้ยงไก่งวงเอาไว้ลาบ <laughs> เอาไว้ลาบครับมีหลายสายพันธุ์ อยู่ไหนไม่รู้ครับตอนนี้น่าจะเข้าคอกหมดแล้ว เลี้ยงห่านด้วยครับฝั่งนู้นครับเลี้ยงห่านห่านหัวสิงโต ก็เลี้ยงหนอนด้วยครับต้องทำให้ครบครับทุกวันนี้ สภาพเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงอย่างนี้สิ่งไหนที่เราจะลดรายจ่ายได้ต้องทำครับต้องทำดูจะชัดอีกนิดนึงครับนี่เวลาเราหล่อ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเสา อันนี้ต้นนี้ชัดเจน ครับดูครับนี่คือ เสน่ห์ของการทำเสาคอนกรีตและก็ราวเหล็ก ลองเอาไปปรับใช้นะครับลองไปปรับใช้ ทำให้คอกอยู่ทนอยู่นานครับอันนี้หลายปีเลยครับอันนี้ประมาณเข้าปีที่4แล้วคอกชุดนี้ ก็ยัง ถือว่าบอกได้เลยว่าใช้งานได้ดีครับใช้งานได้ดี ทำให้ได้แนวได้ระดับหน่อยก็จะสวยครับ สวยเลยทีเดียวเห็นไหมครับว่า หักนิดหักหน่อยก็แล้วแต่ครับ <laughs> ท่านไหนมีแนวคิดมีไอเดีย ศิลปะก็ทำครับก็ทำ วันนี้ก็จะ เล่าครับเล่าเรื่องการทำแนวคอกครับการทำผนังข้างคอกโดยใช้เสาคอนกรีตเป็นหลักครับวันนี้ที่มาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง เพราะเห็นมีเพื่อนๆ โทรมาสอบถามครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเพิ่มรายละเอียดเข้าไป ครับเพิ่มรายละเอียดเข้าไป แบบนี้สั่งได้เลยครับ อย่างแถวผมอยู่โซนกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสกลนี้ผมก็สั่งที่สารคามครับ จะมีเจ้าหนึ่งทำอยู่ที่พยัคฆ์กับภูมิสัยทำดีครับ ทำแบบเหล็กราคาไม่แพง ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ สอบถามมาครับ เดี๋ยวให้เบอร์ <laughs> ให้เบอร์ ประชาสัมพันธ์ให้ในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นผู้ผลิตเป็นเพื่อนครับ เป็นเพื่อนร่วมวงการสนับสนุนเรื่องเลี้ยงวัว นี่ก็เป็นถังน้ำง่ายๆครับ ถังน้ำที่ทำง่ายๆ ใช้ถังส้วมเรานี่แหละครับ แล้วก็ใช้วัสดุที่มีตามท้องตลาดซีลครับ พวกคิวเฟกต่างๆ ซีเมนต์ยืดหยุ่นกันซึมครับ ตาจระเข้นิทาแทบจะไม่มี น้ำซึมออกมาด้านนอกเลยครับ เห็นไหมครับ นี่น้ำเต็มเลยครับ น้ำเต็มถังเลย ครับ ต่อเอาไว้ให้เต็มตลอดครับที่นี่ อาจจะต่อน้ำฝนลงก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ตัว ลูกลอยเข้าไป อันนี้ก็เล่าถึงมาถึงน้ำก็เล่าให้ฟัง ครับ เห็นไหมครับว่า เราใส่กระบะ มีน้ำให้วัวกินตลอด 24 ชั่วโมงครับ พอน้ำที่สำคัญครับ วัวเรา ตีไปหนักๆเลยครับ วัวที่กินฟางกินหญ้า ต่างๆเนี่ยเขาจะกินน้ำอยู่ประมาณสัก ผมว่าบางทีตกเป็น100 ลิตรเลยนะครับ ที่สังเกตดูวัวใหญ่ วันหนึ่งเซตไว้เลยครับ วันละ100 ลิตร 50 ถึง 100 ลิตรเลยครับ วัวเล็กถึงวัวใหญ่ ที่อาจจะต้องเตรียมน้ำให้เขา โดยใช้ระบบลูกลอยครับ ทุกวันนี้อันไหนที่จะช่วยเราประหยัดแรงงานครับ ไม่ต้องไปหิ้วน้ำมาให้เขากิน แล้วทำให้วัวเราได้กินน้ำเขาเรียกว่าเต็มที่สม่ำเสมอ เราก็ใช้ลูกลอยนี่แหละครับ รถเขาก็จะเติมเอง ทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดน้ำครับ ประหยัดน้ำครับ ที่สำคัญก็ดูแลล้างด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเอาไว้ที่เพาะยุงเอาไว้กินวัวเรา หาปลาหางนกยูงมาปล่อยสักตัวหนึ่งสองตัวครับ ปลาหางนกยูง ช่วยคุม ช่วยกำจัดลูกน้ำที่จะมากินวัวเรา เห็นไหมครับว่าเสาก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็นเสาหน้าหก หล่อเองครับ หล่อเอง เสาหน้าหก สั่งแบบมาที่ผมบอกนั่นแหละครับ แบบนี้เขาจะยาว 8 เมตร เราหล่อเสา3เมตร50ถึง4เมตรเนี่ยได้2ต้นครับ ได้2ต้น เขาจะมี ตีนมีฐาน2ด้าน 2ด้าน วัดระยะดีๆครับ แล้วก็สอดแป๊บเอาไว้เลย เราใส่ไว้แม้กระทั่งที่เสา เราวางแผนดีๆ เราใส่ไว้ที่เสาเลย ก็เป็นเสน่ห์ครับทำคอกวัว ก็ที่บอกเพื่อนๆนั่นแหละครับว่า การทำคอกวัวถ้าเราเพิ่มความละเอียดเข้าไปครับ ดูองค์ความรู้จากเพื่อนๆ ในกลุ่มครับ ซึ่งก็จะมีดู มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่าง ทั้งการทำ เสาใช้เสาแป๊บเสาไม้เสาปูนเพื่อนๆสามารถที่จะปรับเอาไว้ได้เลยครับ ทุกวันนี้ องค์ความรู้ที่อยู่ในกลุ่ม ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราสามารถที่จะไปปรับใช้ได้เลยครับ ปรับใช้ให้ เขาเรียกว่าสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ของเราครับ สอดคล้องกับสิ่งที่เราชอบเราถนัด เราสามารถที่ปรับทำได้เลย เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น อยากได้ความรู้ส่วนไหนก็ สอบถามเพื่อนๆในกลุ่มครับ ดูตัวอย่าง เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาการทำคอก ให้ถูกใจตัวเอง ถูกใจวัว ที่สำคัญประหยัดสวยงามแล้วก็คงทนถาวรครับ คงทนถาวร ครับเย็นๆวันนี้ก็ถือโอกาสมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับ จะเล่านานนิดนึงครับ บรรยากาศให้ ครับช่วงแดดล่มลมตกครับ เย็นๆ ครับเย็นๆเห็นครับฟังเสียงนก เป็นบรรยากาศที่บอกได้เลยครับว่า เพื่อนๆที่อยู่ในเมืองครับในกรุงเทพ หาโอกาสที่จะสัมผัสได้ยาก นอกจากท่านจะอยู่ใน เขาเรียกว่าท้องทุ่งครับ อยู่ในท้องทุ่งในทุ่งนาป่าเขาทินเขา ท่านถึงจะได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ ครับ ก็เป็นฤดูกาล ทำนาครับทำนา ทำให้ครบวงจรทำนาเสร็จก็เอามาเลี้ยงวัวครับฟาง อัดเอาเลี้ยงวัว ครับก็เป็นสาระดีๆครับนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ช่วงเย็นๆครับแดดร่มลมตก ท่ามกลางทุ่งหญ้า ชายทุ่ง ครับแปลงหญ้าแพงโกล่าเพิ่งตัดไปครับได้สัปดาห์นึง ตัดแล้วก็ใส่ขี้วัวครับ ตัดแล้วก็ใส่ขี้วัว ต้องมีครับบอกได้เลยว่าเลี้ยงวัว หัวอาหารแพง หญ้าสดนี่ต้องมีเพื่อนต้องปลูกเอาไว้ครับทั้งเนเปียปากช่องสับได้เนื้อเยอะหรือแม้แต่หญ้าหวานครับ หญ้าแพงโกล่าลูซี่ปลูกไว้เลยครับถ้ามีที่ปลูกเอาไว้ ดูแลให้ดี ครับก็มีสิ่งดีครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังผ่านช่องน้ำดีวิธีพอเพียงครับ มีสิ่งดีๆก็นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก้าวเดินสร้างพลังใจไปด้วยกันครับ